ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางบัวนะครับ มาให้อาหารปลาครับปลาสวายนะครับบ่อสวาย ไปดูที่ครับตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ เหมือนปลาวาฬเลย โอ้
พอกินกันหรอกวันหลังเราเข้ามาใหม่
เที่ยวนี้เยอะมากครับ โอ้โห
แอน
วัดบางบัวนะครับวัดบางบัว วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญ ถวายสังฆทานให้กับบรรพบุรุษนะครับแล้วก็ให้อาหารปลา โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ
เนี่ยนันถ่ายพี่ให้อาหารปลาหน่อย
บรรยากาศเช้าๆนะครับ
นันถ่ายพี่ให้อาหารปลาหน่อย แล้วไปมือถือให้น้องไม่ดี นัน
ตัวใหญ่มากครับ
ตั้งเวลาข้างหลังเหรอ
ประมาณตัวละ5 กิโลได้นะเนี่ย
เห็นไหมอะเอาที่ผอมๆมา
วัดบางบัวติด กรมทหารราบที่11นะครับข้างๆนะครับลงอุโมงค์มาแล้วก็เจอเลยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้โหพ่อพี่น้องเอ๋ยไอตัวนั้นทำไม
ถ่าย
โอ้ย ใหญ่จริงๆ น่าทานจะแก่มากแล้วเนี่ยอยู่นานแล้วเนี่ย นะครับ ตัวใหญ่มากครับ ตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 กิโลขึ้นนะเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยตัวนี้ตัว อย่างตัวนั้นตัวละ10 กิโลขึ้นนะดูดิตัวเยอะเลยอ่ะ โอ้ยสวายบ่อสวาย วัดบางบัวบางเขนนะครับ ยอดเลยครับ ยังเป็นบ่อเล็กๆนะ
ยังไงก็ไม่ทั่วถึง แขกที่เราเข้ามาเลย
ครับ ตัวใหญ่จริงๆครับ วัดบางบัว ฝากด้วยนะครับมีโอกาสก็มา ให้ทำบุญให้อาหารปลานะครับวัดบางบัวบางเขนนะครับติดกรมทหารราบที่11นะครับลงอุโมงค์มาก็ เลี้ยวขวาเข้าวัดนะครับ